อ่ะมาฮอดแล้วครับผม ทีมงานโชกุนมิวสิก มัญจาคีรีขอนแก่นครับ อันนี้คือ ระบบงานจูนนะครับผม อ่ะมาดูเครื่องเสียงก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง คันนี้ใช้ mix ตัว แม็กกี้นะครับ มาดูชุด ขุมพลังนะครับแล้วก็ DSP เป็น VL นะครับ VDSP LM26F สุดยอดเลยนะก็นี่แหละครับต้องตอบโจทย์ระบบ ยุคใหม่นะครับรถแห่ FIR นะครับPower SAE TAP แล้วก็ First Amp Pro นะครับสวยๆเลยนะครับชุดนี้ เดี๋ยวผมจะได้จับจูนกันข้างหน้าเป็นระบบ3ทางนะครับ sub mid high แล้วก็เพิ่มเติมด้วย high ขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะได้เซต FIR ให้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเซตกลางแล้วก็ high นะครับส่วน sub จะเป็น IR ทั่วๆไปข้างหลังก็จะเป็นกลาง2ทางปกติทั่วๆไปนะครับ sub แล้วก็ mid high เป็นระบบ2ทางนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะได้บริหารจัดการให้นะครับพร้อมด้วยระบบ PA นี่เพิ่มเติมเข้ามา อันนี้คือเจ้าของระบบครับที่สหพันธ์ขอบคุณมากนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ทั้งวันเลยนะครับกับ2ระบบวันนี้ครับ กับ FIR Designer เนี่ยจัดการให้นะครับ สุดยอดนวัตกรรมนะครับในการจูนลำโพงยุคใหม่นะครับนะ ต้องมาแล้วนะครับ นี่นะครับขอบคุณครับ อ่ะเราจะเห็นว่า Armature นะครับถ้าเราดู ตามนี้นะครับถ้าแบบไม่เค้นเลยนะครับคือปล่อยตามอิสระของลำโพงเขาเลยนะครับ อันนี้คือผมทำ phase ให้ละ ปกติ phase Armature เป็นแบบนี้ไหม นะก็คือเป็น character ของตู้เป็นรูปแบบของตู้แต่ว่า FIR Designer จัดการได้นะครับ นะมาบอกก่อนพอเราจัดการ phase ได้ปุ๊บความถี่ผมบอกเลย พี่จะได้เสียงเหมือนมันดังเพิ่มอ่ะ แต่ความถี่ใกล้เคียงครับนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แหลมเนี่ยยิ่งไกลนะครับยิ่งห่างไปมันยิ่งตกเร็วนะครับถึงแม้จะใส่ FIR ดีแค่ไหนก็ตาม นะครับผมไม่ boost นะครับ ผมไม่เอาขึ้นเด็ดขาดเพราะมันเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับทีเนี้ย ลูกค้าเขามี High นะครับตรงนี้มา พอผมจัดการแล้ว ผมเอามาเสริมตรงนี้ครับ ผมมา High มาเสริมตรงนี้ครับเห็นไหมในจุดที่มันตก นะจากนั้นพอวัดแล้ว เป็นไงบ้างครับ นะนี่คือยังไม่ได้จัดการยังไม่ได้เอาเน็ตนะเอาแบบให้มันเคลียร์ตรงจุดนี้ก่อนนะครับในจุดที่ลำโพงในแต่ละใบ รวมอยู่ด้วยกันและเดี๋ยวเราจะมา ทำ curve อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้แค่ภาค output นะ แค่ภาค output นะครับอันนี้คือรูปแบบของการจูน ก็จะอยู่ประมาณนี้ Armature 2ตู้กับ High 4ดอกด้านหน้านะครับ ได้กลับประมาณเดี๋ยว curve เดี๋ยวตามอีกคลิปหนึ่งครับ
และเสพหัวใจ ปานไฟ จี อ้ายยืนถึงเวทีบ่เห็นเจ้า ตกใจบาม อยู่ใส่นอสาวฟังลำ คนลือคือหัวน้อยยมยามตะวัน ช่ำส่งพี่ชาย หน้าเวทีบอนนัดไว้ เห็นแต่แม่มา กับหลาน สาวหางเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บ่คืน บ้าน อยู่หมู่ผับมาร่วมงานบุญบ้านโนนสีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนมีขอนมัง ไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญา ผมส่งมาแล้วรู้ว่า เจ้าคงบ่มาฟัง ลำ หนีไปกำไปพักกันใส่เจ้าไม้ให้บอกลาหนีไปกำไปพักกันใส่เจ้าไม้ให้บอกลากินลมหนาวภาษามากคนนี้ไปต้นโยสา ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิต พระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติดบอกคือดมเพื่อชีวิต หมดสิทธิ์ได้พอคนงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเต้นไปรำไป แต่ในหัวใจระกำหัวใจไอ้ช้ำคือทอดแต่สาวฟังลำไอ้น้องที่มาช่วยดามหัวใจหมอลำช้ำตรง เห็นลูกเต่าสตาร์ทุกห้องกำลัง